สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลไก่บูคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้นะคะเซลไก่มีรถเข้าใหม่มานำเสนอให้กับลูกค้า ดูเรียบๆหรูๆต้อง Honda Civic คันนี้นะคะ น้องมาในราคา 699,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้เป็นรถปี 2020 แท้ๆนะคะ บอกได้เลยเครื่องยนต์ 1.8 รถสวยมากเลยนะคะ น้องคันนี้นะคะ เป็นรถคันสีเทานะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารถน้องสวยมากๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มองหารถยนต์ Honda Civic บอกได้เลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับลูกค้านะคะ มีงบแค่ 2,000 ก็ออกได้ซื้อได้นะคะ ทุกอาชีพทุกเงื่อนไขนะคะ บอกได้เลยบูคาจัดให้ไม่เคยขัดค่ะ เดี๋ยวมาชมด้านในของห้องผู้โดยสารนะคะ รถน้อง Honda Civic คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่านอกจากสวยแล้วเลขไมล์ก็ยังน้อยนะคะ น้องคันนี้นะคะ Honda Civic ปี 2020 นะคะ คันสีเทาคันนี้นะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 42,000 โลเท่านั้นนะคะ ฟังก์ชันครบนะคะ จัดหนักจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะงวด 2,000 มีเงิน 2,000 ออกได้บูคาจัดให้ค่ะสำหรับนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์ Honda Civic คันนี้นะคะ เซลไก่แนะนำเลยนะคะ โปรดีโปรเด็ดนะคะ ออปชั่นน้องนะคะ นอกจากน้องจะสวยแล้วนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าทุกอาชีพทุกเงื่อนไขเป็นไปได้ฟรีดาวน์เราจัดให้ค่ะ บูคามีเงิน 2,000 จัดได้ออกได้ค่ะสำหรับนะคะ กลุ่มลูกค้านะคะที่อยากได้เพิ่มเติมนะคะทักสอบถามเข้ามายังเพจบูคาเซ็นเตอร์ก็ได้นะคะ ลูกค้าพื้นที่ใกล้เคียงสามารถเข้ามาดูมาชมที่บูคาเซ็นเตอร์ได้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เซลไก่แนะนำรถคันนี้ให้คุณไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ที่บูคาเซ็นเตอร์จัดให้ไม่เคยขาดสวัสดีค่ะ